สวัสดีครับ วันนี้มาพบกันอีกครั้งนะครับตามสัญญา ผมนายวิรัต มณีสุวรรณ มาพร้อมกับทนายพงษ์นิมิตแก้วแดง เนื่องจากมีข้อเท็จจริงปรากฏขึ้นสองอย่าง คืออย่างที่หนึ่ง คนที่ติดตาม สถานการณ์อยู่ บอกว่าอยากให้ เล่าถึงเหตุการณ์ใน4จังหวัดชายแดนภาคใต้ทั้งอดีตตั้งแต่ครั้งบรรพบุรุษ มาถึงและก็ครั้งที่ พวกเราสองคน ทำงานรับผิดชอบอยู่และก็สถานการณ์ไปปัจจุบัน ประกอบกับ วันนี้ นายทหารซึ่งนายทหารการข่าวนะครับซึ่งคลุกคลีงานการข่าวทั้งในและต่างประเทศ เกี่ยวกับเรื่องกระบวนการแบ่งแยกดินแดน ได้ส่งข้อความมา บอกว่า จะทำอะไรก็ทำให้ทำให้เหมาะสม นะเพราะตามแผนปรากฏชัดเจนว่าทางกระบวนการ BRN และเครือข่าย ประสงค์ที่จะ ปลดปล่อย รัฐปัตตานีหรือ4จังหวัดชายแดนภาคใต้ภายในปี 2575 ซึ่งก็นับอีกข้างหน้ายังไม่ถึง10 ปีแล้ว นะครับ เพราะฉะนั้น เรื่องที่จะพูดวันนี้ เดี๋ยวผมกับทนายเมียจะพูด แลกเปลี่ยนกันนะโดยไม่มีหัวข้อไว้ล่วงหน้า สำหรับผมนั้น ในครั้งบรรพบุรุษเนี่ย ตอนผมเด็กๆเนี่ย ทวดผมเนี่ยได้เล่าให้ฟังว่า พ่อของทวดเนี่ย ได้เข้าไปเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์คือผมสังเกตเห็นว่าในใต้ถุนบ้านเนี่ย เต็มไปด้วยอาวุธโบราณนะครับอาวุธโบราณต้อง โล่แขนหอกดาบและเกวียนอะไรที่เกี่ยวกับอาวุธ ผมก็เลยถามว่ามันเป็นอะไร ทวดก็บอกว่า พ่อ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเรียกว่าอะไรแต่ว่าได้มีการ ฝึกทหารบ้านไว้แล้วก็ นานๆครั้งก็ได้รับใบบอกไป รบไปร่วมรบ กับทางฝ่ายรัฐไทย นะแล้วก็ ระยะหลังก็ได้รับมอบหมายให้นำ พี่น้องชาวไทยมุสลิมนั่นแหละ นำดอกไม้เงินดอกไม้ทองขึ้นไปทางส่วนกลาง ก็สรุปก็คือว่าเป็น กองกำลังรัฐในสมัยนั้นตำแหน่งอะไรนะผมไม่ทราบ แต่ว่าสมัยนั้นเขาเรียกว่าเป็นนายบ้าน นะเป็นนายบ้านอยู่ที่ลำพญา ซึ่งลำพญาเดิมนะมันเป็น เมืองรามันเก่า และพ่อก็ได้เป็นตำรวจตอนหลังก็เปลี่ยนมาเป็นทหาร ในสมัยสงครามโลกแล้วก็ได้ เล่าให้ฟังว่าได้เข้าไปร่วมปฏิบัติการ ในการปราบกบฏสุสงยอที่ตำบลสุสงยอซึ่งเป็นการ ลุกฮือขึ้นของชาวไทยมุสลิมในพื้นที่ ในสมัยก่อนนั้นก็ ไม่ปรากฏบทบาทของกระบวนการแบ่งแยกดินแดนที่ชัดเจนนะครับ ก็มีตอนหลังแล้วก็มีเกิดกระบวนการปูโลขึ้น ซึ่งก็ไม่มีจำนวนไม่มาก นะครับก็เป็นการรบอยู่บนป่าเขา นะรบในตามบนป่าเขาแล้วก็ ขณะนั้นกระบวนการปูโลและแบ่งแยกดินแดนเคลื่อนไหวได้ไม่มากเพราะมีกระบวนการโจรจีนคอมมิวนิสต์อยู่ ก็ยันกันอยู่นะครับเพราะว่าปูโลนี่เขาความการรบอะไรไม่พร้อมนะครับแต่นี่คือสิ่งที่ผมรับรู้มาในอดีตนะครับในตอนแรกจะพูดไว้แค่นี้ก่อนก็อยากจะถามน้องทนายนิมิตว่าน้องได้รับรู้อะไรมาบ้างในเรื่องของอดีต สมัยบรรพบุรุษของพวกเราใน4จังหวัดชายแดนภาคใต้เป็นครับ
ครับก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมอีกครั้งนะ ผมทนายพงษ์นิมิตแก้วแดงนะครับ วันนี้ก็มาในนามเกษตรกรนะ มาชมสวน คือถ้าย้อนไปถึงอดีตนะครับในส่วนที่ เรายังเด็กอยู่ตอนนั้นนะผมก็ เกิดที่จังหวัดยะลาเหมือนกันนะก็บ้านเดียวกับท่านผอ.นี่แหละ ก็ในช่วงยุคนั้นน่ะ จริงๆแล้ว ก็ได้รับฟังจากบรรพบุรุษนะครับว่า ระหว่างที่เราอยู่ด้วยกันนะครับตอนนั้นเราอยู่ด้วยกันระหว่างไทยพุทธกับมุสลิมเนี่ย เราก็อยู่กันแบบพี่แบบน้องก็ไปมาหาสู่ เหมือนตอนที่ช่วงผมกำลังเรียนหนังสือเข้าเรียนหนังสือเพราะว่าเราจะบ้านมันจะ เป็นหมู่บ้านที่มันมีไทยพุทธกับมุสลิมปนกันอยู่ในตำบลเดียวกันเนี่ยแต่ว่ามันแยกกันเป็นหมู่บ้านกันนั่นเองแต่เวลามาโรงเรียนเนี่ยก็จะมาอยู่ด้วยกัน ก็เรียนห้องเดียวกันมาตั้งแต่เด็ก ก็จน จบชั้นประถมมาเนี่ยก็เรียนด้วยกันก็หลายคนนะครับ ก็มี พรรคพวกผมก็มีพรรคพวกเป็นมุสลิมอยู่ทางบ้านก็เยอะหลายคนนะเราก็อยู่แบบสบายนะตอนนั้นยังไม่มีเหตุการณ์อะไรที่ มันรุนแรง มันมีแต่ว่าเท่าที่ผมจำได้ก็ช่วงนั้นมันก็จะมี เขาเรียกว่าโจรเรียกค่าไถ่นะโจรเรียกค่าไถ่
ก็เลยเกิด
โจรเรียกค่าไถ่เนี่ย
จนภูเขา
โจรภูเขาแต่ว่าเขาจะมีกองกำลังของเขาก็กลุ่มหนึ่งก็ประมาณ 7-8 คนนะครับ
ก็คือปูโลนั่นแหละ
ก็กลุ่มนั้นแหละก็กลุ่มรู้แต่ว่า พวกนี้จะปฏิบัติการบนภูเขา ก็เวลา มีคนไป กรีดยางหรือว่าไปเก็บผลไม้เก็บทุเรียนไปหาสตอเนี่ยก็ ถ้าโชคร้ายหน่อยก็พวกนี้ก็จะมาจับไปเรียกไถ่นะในช่วงนั้น จน จนเราเติบโตขึ้นมา ก็เข้ามา เรียน ในระดับมหาวิทยาลัยเนี่ย ก็ช่วงนั้น
เอาเรื่องอดีตก่อน <laughs> เอ็นตอนที่สอง
คือช่วงนั้น
นะครับเกี่ยวกันอยู่
ในส่วนถ้าพูดถึงเรื่องข้อกฎหมายของมุสลิมนะ
ครับ
ตอนนั้นยังไม่มีกฎหมายอะไรที่
ยังไม่มีกฎหมาย
เกี่ยวข้องกับมุสลิมอยู่นะครับ
ใช่ไม่มีครับ
ก็ จะมายุคหลังๆนะครับมายุคหลังๆ
ครับ ครับทีนี้ผมก็ต่อในส่วนของผมอีกนิดหนึ่ง ถ้าพูดถึงสภาพสังคมและโครงสร้างประชากรนะครับมีหลายคนถามว่า
ครับ
ไทยมาลายูมุสลิมเนี่ยใน4จังหวัดเมื่อก่อนมันเป็นยังไงเหมือนปัจจุบันไหมไม่เหมือนครับ โครงสร้างประชากรเมื่อก่อนเนี่ย ถ้าเราดูแล้วเนี่ยมันก็ก้ำกึ่งกันนะ ในจังหวัดยะลาเนี่ย ประมาณ 40-60 คือมุสลิม 60 ไทยพุทธ
อืมใช่ใช่
40แล้วก็ปัตตานีตอนที่ผมท่องอยู่เวลาเรียนตอนนั้นก็คือ 70-30 แล้วก็นาราธิวาสก็เหมือนกัน
ครับ ครับ
สำหรับสงขลาเนี่ยไทยพุทธมากกว่า
ไทยพุทธป่าสงขลา
ไทยพุทธมากกว่าเยอะเลยเยอะเลย นั่นคือโครงสร้างประชากรนะครับ ทีนี้สำหรับความเป็นอยู่นะครับความเป็นอยู่เนี่ยในพื้นที่นั้นประกอบด้วยคน3กลุ่มใหญ่ นะครับคือกลุ่มคนจีน
อ่าใช่ใช่
ซึ่งคนจีนก็เป็นเชื้อสายจีนเขาเรียกว่าเดี๋ยวนี้เชื้อสาย20ตระกูลของคนเชื้อสายจีนนะ
ครับ
ก็เป็นผู้ปกครองในรับการแต่งตั้งจาก ทางกรุงเทพให้เป็นผู้ปกครองแล้วก็ คนไทยพุทธก็ส่วนมากก็เป็นชาวบ้านที่เข้าไปอยู่
ครับ
แต่ดั้งเดิมแล้วก็
ใช่ใช่อ่ะ
บางส่วนก็เป็นกองกำลังรัฐเป็นทหารบ้างอะไรบ้างข้าการบ้าง
ครับ
ก็เป็นไทยพุทธแล้วก็ มุสลิมจริงๆอ่ะเป็นชาวบ้าน
ครับอยู่
ส่วนใหญ่จะเป็นชาวบ้าน
ก็อยู่ตามบ้านอ่ะอยู่ชาวบ้าน
แต่ตามบ้านก็การศึกษาก็น้อยอะไรเนี่ยแต่ว่ามันมีมุสลิมกลุ่มหนึ่งที่ก่อให้เกิด
ครับครับ
BRN ก็คือว่า มาลายูมุสลิมที่เคยเป็นผู้ปกครองเดิม พวกเจ้าเมืองต่างๆลูกหลานเจ้าเมืองอะไรต่างๆ
อืม ครับครับ
ซึ่งมันเจ็ดหัวเมืองนะเมืองยะหริ่งเมืองรามันเมืองสายบุรีพวกนี้เขาเคยได้รับประโยชน์ นะครับเคยได้รับประโยชน์เพราะจริงๆแล้วถ้าถามว่าที่พวก BRN มาบอกว่า นา ซีแยคือไทยพุทธกดขี่จีนอคือคนจีนกดขี่นั้นท่านพูดความจริงไม่หมดพูดครึ่งเดียว ถ้าดูแล้วจริงๆคนที่กดขี่ท่านที่แท้จริงก็คือคนมุสลิมผู้นำของท่านเองนั่นแหละ นะที่ควบคุมอยู่อันนี้ก็ประกอบกับข้อมูลตอนที่ผมไปเรียนที่สถาบันวิชาการของการประเทศนะผม คณะผมได้ทำ นิพนธ์เรื่องของ ปัญหาผู้ว่า CIO กับความไม่สงบในชายแดนใต้ เราก็สืบค้นก็พบข้อเท็จจริงว่า สมัยนั้น การกดขี่ทางเผ่าพันธุ์มีจริงนะมีจริงก็คือคนจีนก็กดขี่ทางด้านเศรษฐกิจใช่ไหมคนมาลายูเองก็กดขี่ทางด้านการปกครองกดขี่พวกกันเอง
อืม ใช่ใช่ ใช่ใช่
สำหรับไทยพุทธก็ส่วนมากก็เป็นกำลังรัฐ
อืม
ในเรื่องเป็นชาวบ้านที่เป็นตัวแทนของรัฐที่เขาเรียกว่ารัฐสยามของประเทศไทยนี่นะเพราะนั้นก็
ครับ
ชาวไทยมุสลิมก็เกิดเอาอันนี้มาเป็นข้ออ้าง
อืม
ก่อให้เกิดกระบวนการปูโรขึ้นมาแล้วก็พัฒนามาเป็น BRN ในปัจจุบันนี้ครับแล้วทนายไม่มีอะไรต่อครับ
ครับ ครับครับก็ถ้ามาอยู่ในช่วงยุคกลางๆที่เรากำลังเติบโตตอนนั้นนะ คือถ้าว่าไปเกี่ยวกับผมขอพูดเกี่ยวข้อกฎหมายก็แล้วกันนะ
ครับ
ว่าในสมัยนั้นมีกฎหมายแรกๆที่ ระหว่างของ พวกมุสลิมด้วยกันนะก็คือ มุสลิมเนี่ยเขาจะต่างจากไทยพุทธอยู่นิดนึงตรงที่ว่าเขาตามหลักศาสนาเขาสามารถมีภรรยาได้ถึงสี่คนนะ
สี่คน ถึงสี่คน
ถึงสี่คนทีนี้มันก็ คงจะมีเรื่องที่มันอาจจะมีปัญหาในเรื่องครอบครัวกับมรดกอะไรพวกนี้นะ
ครับ
ก็เลยตอนนั้นก็เลยมีการออกกฎหมาย ครอบครัวมรดกในที่ใช้บังคับ กับ สี่จังหวัดนะมีสี่จังหวัด
เฉพาะสี่จังหวัด
เฉพาะสี่จังหวัดคือยะลาปัตตานีนราธิวาสและก็สตูลด้วย
เฉพาะครอบครัวและมรดก
เฉพาะกลุ่มมุสลิมด้วยกัน
มุสลิมด้วยกัน
มุสลิมด้วยกันนะ
ในเฉพาะครอบครัวและมรดก
ใช่มีเฉพาะเรื่องครอบครัวมรดกนะ
ครับ
มีครอบครัวกับมรดก ส่วนกฎหมายอย่างอื่นนี้ยัง ไม่มีการ ออกมาใช้บังคับนะ
ครับ
ไอตอนแรกๆก็คือเรื่อง ตอนสมัยที่ผมมาเรียนเนี่ยผมก็ได้ลงเรียนนะไอกฎหมายครอบครัวมรดกของมุสลิมเนี่ย ไอเขาเรียกว่ากฎหมายอิสลามนะกฎหมายอิสลาม
จบเลย
กฎหมายอิสลามครับ
ครับ ทีนี้พูดถึงโครงสร้างประชากรที่ว่าก็ถ้าคิดเป็นตัวเลขขณะนั้นไทยพุทธก็400,000 กว่า นะมุสลิมก็
อืม
ประมาณ 6-7 แสนนะครับซึ่งปัจจุบันนี้ไทยพุทธก็เหลือประมาณไม่ถึงแสนนะครับทีนี้หลังจากเกิด การต่อต้านต่อเกิดประเด็นการต่อสู้ของปูโรและพัฒนามาเป็น BRN เนี่ย ก็มีข้อเรียกร้องจากฝ่ายผู้นำมุสลิมต่างๆนานาเกี่ยวกับสิทธิอะไรเกี่ยวกับเรื่องภาษาและวัฒนธรรมซึ่ง ช่วงหลังนี้ผมได้เข้ามามีส่วนร่วมในการทำงานหลายเรื่องที่ให้สิทธิ์เพื่อหวังจะยุติความรุนแรงในพื้นที่ซึ่งอันนี้จะพูดในตอนต่อไป
ครับครับ
นะครับวันนี้ก็ทนายมีอะไรเพิ่มเติมไหมถ้าไม่มีอะไรเพิ่มเติมเราก็ จะหยุดไว้ในช่วงที่หนึ่งตรงนี้ก่อนคืออดีตเรื่องของอดีต
ครับก็ถ้าของผมนี่ก็คงจะเน้นเรื่องกฎหมายว่าไอ้สมัยแรกๆมันก็ไม่มีอะไรมากเพราะ ไอ้เรื่องกฎหมาย
บริหารอิสลามไม่
องค์กรอะไรพวกนี้ยังไม่มี
มีทั้งนั้นครับ
ก็มีเฉพาะเรื่องครอบครัวมรดกอย่างที่พูดถึงไว้นะครับ
ครอบครัวมรดก ครับ แต่ว่าก็ส่วน เน้นส่วนมากในช่วงแรกก็เน้นหนักไปเรื่องศาสนาเรื่องพิธี
ครับเน้นไอพิธีทางศาสนา
เรื่องความเชื่อทางศาสนาเรื่องมัดเรื่องของการทำศาสนาพิธีในมัสยิดอะไรต่างๆ
พิธีทางศาสนา ครับครับ
หรือตอนนั้นก็ปอเนาะก็เริ่มเกิดขึ้นแล้วนะแต่ว่าเป็นปอเนาะจนๆนะยังไม่มีการอุดหนุนจากภาครัฐ
ครับ อ่า ใช่ใช่ใช่
นะซึ่งมันพัฒนามาอย่างไรผมก็จะได้เล่าในตอนต่อไปนะครับ
ครับครับ
วันนี้ก็ขอขอบคุณน้องทนายนิมิตมากครับขอบคุณครับแล้วเราเจอกันคลิปที่2ก็คือเหตุการณ์ในช่วงที่พวกผมได้ทำงานอยู่แล้วก็ตามด้วยสถานการณ์ปัจจุบันแล้วก็จะพูดถึงแนวโน้มว่าจะเป็นไปและก็ควรจะแก้ไขอย่างไร
ครับ ครับสวัสดีครับ
นะครับก็ขอขอบคุณมากครับเจอกันนะครับขอบคุณ